กราบพระบาทพระแม่เจ้า จอมไทย น้อมส่งถวายอาลัยแม่ฟ้า พระเสด็จสวรรค์ไป สู่ทิพย์วิมานเฮ น้ำตาไทยทั่วลา หลังพื้น ธรณี
กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ยืนถวายความอาลัย เป็นเวลา1 นาทีครับ เชิญทุกท่านนั่งลงครับ น้อมถวายความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ทสถิตในดวงใจตราบชั่วนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า พี่น้องชาววัดเกาะอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์ซาเวปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้ ฮัชชัย
เฮ้ยฮัชชา
มาแล้วก็ใครมาจะมาตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์ซาเวปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิฆาตรับรองของคุณสมานบุญจันทร์
เย้
ระบบเสียงเอกลาภไรแอนซาวมลรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮ้
เฮฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เพลงม้าทองคำแสดงแล้วจ้ะแม่จ๋า ลิเกฉากหนึ่งเดียวในประเทศ ชาสลา ชาสลา ชาสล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 ามานา สอนรามน้ำเพชรคนทานตั้งที่จะหาให้ตาลูกหลานคืนนี้มาชมผลงานพร้อมบริการกันแม่พ่อเชิญท่านมาชมลิเกทั้งเทพเจ้าตลอดคนรักนกแก้วเรือต่อรีบติดต่อพร้อมบริการ ชาสลา ชาสลา ชาสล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 ามานา ฮิ ชา
ฉันมาไว้ผู้ชมทั้งหลายร่วมใจสืบสานลิเกนั้นเป็นตำนานโบราณโบราณร่วมกันสานต่อระบบชาวไฟแสงสีศรรามก็มีมากพอสร้างสรรค์ผลงานเติมต่อไม่ผ่านพอตกเอาจริง
ชาสลา ชาสลา ชาสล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 ามานา อวยพรเจ้าภาพใจดีให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโสกินรวยทางรวยที่ทำกินเรื่องของคนกินของในผลค่ะ
ผู้ชมไม่เป็นเจ้าสัว
ว้าว
ครอบครัวลูกเมียลูกยา
ฮิ
นี่คือคำพร
ชา
ฝากยืนยันจากใจศรราม
ชาสลา ชาสลา ชาสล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 ามานา เฮ้ฮัชชาเพลงซุปเปอร์สตาร์เพศปริญญามหาบัณฑิตเพลงม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้ะแม่จ๋า
ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเกาะราชกลางพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ทุกหน่วยทุกงานนะครับที่เกียรติกับทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร การแสดงสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองของงานก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงพร้อมด้วย FC แฟนคลับลิเกศรรามน้ำเพชรที่ ติดตามมาเป็นกำลัง